สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆ วันนี้พบกับช่องตามใจคนถ่ายคือเก่าเด้อจ้า มาช่วงเช้าๆนะพี่น้อง ก็บ่ได้ลงคลิปประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อนะพี่น้อง คาแต่ติดธุระนะจ๊ะ ก็มื้อนี้ก็คือเก่านะพี่น้อง ช่วงเช้าๆนะจ๊ะ พาน้องหมาออกมาย่างคือเก่านะจ๊ะ มื้อนี้แดดดีดีพี่น้อง มื้อวาน 30 องศา มื้อนี้ก็คือจั่งก็สิคือเก่าเลยพี่น้อง เบิ่งแดดเปรี้ยงปัง แดดดี อากาศดีนะจ๊ะ แฮงแต่ช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดของประเทศยุโรปเนาะ ทางฟินแลนด์นะจ๊ะ บางคนก็สิมีฮอลิเดย์แล้ว วันหยุดแล้วเนาะพี่น้อง เขาก็สิพาลูกหลานไปเล่นเนาะพี่น้อง ไปหาหยุดพักผ่อนนะจ๊ะ พุ่นนะ บาย พุ่นนะพุ่น แม็กซ์ แม็กซี่ แม็กซ์ <laughs> อันนี้เพิ่นก็สิได้สายจูงใหม่เนาะพี่น้อง ใหม่ ดูกันนะ อันนี้ก็ย่างข้างทางแถวบ้านคือเก่าเนาะจ้ะ เพราะว่าวันนี้แฟนจะไปออฟฟิศเนาะพี่น้อง เพิ่น แต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นี้แหละพี่น้อง สิพาเพิ่นไปหาย่าเพิ่นเนาะจ้ะ หาย่าเพิ่นอยู่บ้านพักตากอากาศเนาะพี่น้อง พาเพิ่นไปเล่นอยู่นั่นแหละพี่น้อง ก็สิได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง เพิ่นคือสิมีความสุขคักกว่านี้ เพราะมันเป็นป่าเนาะจ้ะ มันเป็นป่าจั่งซี้แหละพี่น้องเนี่ย ที่ว่าสิไปวันเสาร์นี่จ้ะ แต่ว่ามันอยู่กลางเกาะ กลางเกาะ ต้องนั่งเรือข้ามฟากไปเนาะพี่น้อง ข้ามไป อยู่นั่นสิบ่ค่อยมีไฟฟ้า เฮาต้องหาซื้อพาวเวอร์แบงค์ไปเนาะพี่น้อง พุ่นน่ะเขาตัดหญ้า เขาตัดหญ้าให้ พุ่นน่ะ แม็กซี่ แม็กซ์ พุ่นน่ะพุ่น อันนี้ก็ถนนใหญ่เด้อจ้ะ ถนนใหญ่พี่น้อง ตรงข้ามนั่นก็เป็นป่าที่เคยพาน้องหมาไปแล่นเด้อจ้ะ ก็สิพาเพิ่นย่างซุมื้อเลยจ้ะพี่น้อง ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ้ะ เพราะชีวิตประจำวันเฮาก็จะเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง คือพาน้องหมามาย่างซุมื้อตอนเช้านะจ๊ะ กับแฟนสองคน บางมื้อก็แฟนก็สิมาผู้เดียว บางมื้อหนูก็สิแบบพาหมามาย่างคนเดียวเด้อจ้ะ เพราะว่าบางเทื่อเขาอาจสิไปเฮ็ดงานนะพี่น้อง เขาบ่ว่าง เฮาก็ต้องเป็นคนเอาไปแทนนะจ๊ะ พุ่นนะ เฮาก็สิพาเพิ่นย่างไปเรื่อยๆ พุ่นนะ แฟนเพิ่นก็สิย่าง แม็กซ์ ไหนโชว์พี่เพื่อดิ พุ่นนะ แม็กซี่ แม็กซี่ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย แม็กซ์ No, he not. ไม่ อุ้ย อุ้ย ช่วงนี้ก็อากาศก็สิฮ้อนแหน่เด้อจ้ะ เพราะว่าหมาก็สิย่างได้บ่ค่อยโดนแฮงส่ำใด คือสมัยตอนหิมะตกเนาะพี่น้อง เพราะเขาฮ้อนแฮง บางทีลิ้นเขาห้อยเลยนะจ๊ะ เราต้องสังเกตนำตรงนี้นะพี่น้อง อันตรายเขา เพิ่นน่ะ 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 งามเนาะพี่น้อง สวยมาก เพิ่นน่ะ แต่พยากรณ์อากาศบอกว่ามื้ออื่นฝนสิตกพี่น้อง แต่บ่แน่ใจว่าสิตกบ่ เพราะท้องฟ้าสว่างมาก ดู ต้นไม้ต้นไรเขา เหลือแต่ถ้าตกมาวันนี้เห็ดน่าสิออกเนาะพี่น้อง แต่ก็บ่เคยไปเก็บหรอวะ ถ้ารุ่นพี่เนาะ เราฮู้ เราค่อยไปเก็บ พู้นน่ะ เอ้ย แม็กซี่ เต้นเนี่ย เขาไปยังละว่าน่ะ เต้นเนี่ย เฮ้ย อันนี้ก็สิให้เบิ่งนำพี่น้อง เวลาเขาย่าง เขาย่างนำกันเขาสิเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ เนี่ย โตน้อยก็อยากย่างก่อน โตใหญ่ก็อยากย่างก่อนเพิ่น เห็นบ่พี่น้อง เอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย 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 พุ้นน่ะ เพิ่นมีความสุขคัก เพิ่นได้ออกมาข้างนอกแล้วพี่น้อง พุ้นน่ะ ต้นสน แต่ว่าช่วงเช้าๆ แถวนี้เงียบพี่น้อง ช่วงนี้เงียบ เด็กน้อย พ่อแม่บางคนก็พาข้ามจังหวัด ไปเที่ยวไปหยังเนาะจ้ะ ก็เลยสิเงียบ ซุมื้อนี้ โอ้ สิได้ยินเสียงเด็กน้อยตะโกนโหวกเหวกเล่นกัน เพิ่นน่ะเพิ่น โอเค คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนำเด้อจ้า พี่น้อง ก็ผิดพลาดประการใด บ่ถูกใจหยังก็ขออภัยหลายๆ เดี๋ยวสิปรับปรุงเนาะจ้ะ ถ้ามีเวลาว่างก็สิถ่ายคลิปวิดีโอดีๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ ไปใดมาใดเนาะพี่น้อง เฮาก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะ ก็คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวใส่เบิ่งฉากสุดท้ายนะจ๊ะ แม็กซ์ ไม่ ไม่ก่อน อุ้ย ไม่ บาย คุณนะเพิ่น บายบาย